เก็บปุ๊บค้างไอ้เหี้ยนั้นเก็บได้ก่อน
สวยจ้า
บ้าน สวย
ในบ้านนี่มีนะ
สวยเนี่ย
บ้านสีฟ้า
เฮ้ย เดี๋ยว
ขโมย
มีคนวิ่งมา
นี่ไงชั้นสอง
แค่นอนแค่สอง
มีคนวิ่งมาคนวิ่งมา
โอ้ยดิ้ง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 
สวยจ้า
ตายเลยตายเลยตายเลย
คนวิ่งมาอยู่นี่
เอ้ยมันยิงใครมันยิงใครอยู่
นี่คนวิ่งมาอยู่ซ้ายมือเฮ้ยนี่มันปาแฟดไอ้เหี้ย
ตามรถไฟตามรถไฟตามรถไฟ
นี่ตรงรั้วตรงรั้วนั่งตรงรั้วพี่ตรงรั้วนี่นี่ ปาระเบิดปาระเบิดไปปาแฟดอีกลูกนึง
ยังไม่เห็นเรียว
มีคน
ใช่มีคนหน้าผมรั้ว
รอ
ข้างกูด้วย
ขวามือขวามือ
มันไม่เห็น
รั้วนั่นซ้ายนั่นแหละ สวยพี่
เออสวยจ้าปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เออ ไม่ทัน
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ปั๊มยาก่อนแม่
สองชั้นสองชั้นสอง
เดี๋ยว เดี๋ยวปั๊มยาก่อน
โอ้โหตีหนึ่งเลยเฮีย
ไปมาอีกแล้วนะมาสองตัวแล้วนะพี่พันยาได้นะพันยาก่อนเลย บนบ้านหนึ่งตัวข้างนอกหนึ่งตัว
เอ๋เราเห็นสวย
มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
สวยจ้
สวย
มันชุบเพื่อนอยู่
า
เรียวเก็บหมดวะ
มันชุบเพื่อนอยู่ มันชุบเพื่อนอยู่ตอนนี้ไปยิงล่าสุดนั่นแหละมันชุบเพื่อนอยู่มันวิ่งหาพี่คนนึง
มันยก
โอ้โห
บ้าน
โอ้ยสัตว์ชุบเสร็จ
โอ้โ
โอ้
แล้วไอ้
ห
โหชุบเสร็จแล้ว
เหี้ยเยอะเกินว่ะไม่ไหว
ไม่มีโอกาส เปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้โหเกือบตาย
สวย
เก็บก็เก็บ
ตายแล้ว แล้วก็แป้ง
อยู่กับใครบ้างวะ
โอ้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 
แล้วชั้นสอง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 ในบ้าน
สองจะสอง
เนาะ
สวย
ชั้นหนึ่ง
เนี่ยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยหลังต้นไม้เนี่ยเหยียบเลย ตาย
โอ้ตาย
ตายแล้วตายแล้วตาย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 
แล้วไอ้เหี้ยตายเฉย
ไป
หลัง
หลัง
ก่อนไปก่อน
หินไม่มี
ต้นไม้นี่มี
หินไม่มีเฮ้ย
ตายนั้นตายนั้นตาย ขับไปเลยขับวนไปขับวนไปขับวนไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยจ้า
โอ้ชิบหายแล้ว
งานหยาบแล้วจ้าวงบีบแล้วด้วย
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตายว่ะ
ขอโทษ
ตาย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 
ตายว่ะตาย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 สู้ไม่ได้
เราตายเราตายใช่ใช่
ตายเหรอ
ตายตาย
ตายเข้าวงไม่ทันเนี่ย
ขึ้น
โอ้ชิบหายแล้ว
อ่า
<laughs> กูพาเพื่อนสวยว่ะ ใครตายบ้างอะ
น่าจะตายหมด
ตั้งเอายาไปเอายาใหญ่ไปดิยาใหญ่ยาใหญ่
น่าจะตายหมดมาตายหมดตายหมด
เออเออ ไอ้เหี้ย กูขอโทษเลย
มันดักอ่ะ
โหยเฮีย
เออพี่ไม่น่าเลี้ยวออกอ่ะ
เออไม่น่าเลี้ยวออกเลยจริงเจอ
วงมัน
ไม่เมื่อ
ที่หมายแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
กี้ขอโทษไม่ได้ดูเลยอ่ะว่ามันเป็นเหวอ่ะ อ่ะ
รอดอยู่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 ไป
หน้าเลยนะด้านหน้าเลยนะระวังนะ
จะตายแล้ว
กูตายว่ะกูไม่น่ารอดว่ะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งลุกแล้ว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  สวย
ตาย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 
หักหลบไม่ทัน โอ้ยขอโทษเลยทุกคนตานี้กูพาซวยอีกแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้
กูว่าอยู่ทำไมลุงขับลงเหววะทำไมลุงไม่เลี้ยววะ
เปลี่ยนรถไหมหรือว่าเอารถนี้
ไม่มึงขับรถนั้นมึงขับได้เหรอเลี้ยวยากกว่าคันนี้อีกนะ
การนั้นมันเร็วแต่มัน ไอ้นั่น ไปเมืองใหญ่เหรอ
ไม่รู้อ่ะไอ้ลุง
อันนี้เราจะไปไหนอ่ะ
มาเขียวไง
มาเขียวมาเขียว
เออ แล้วมาชะลอใกล้ใกล้เขาเลยนะคือว่าเราดู
เบ๊ะ
ลาแล้วโดนล่าแล้วโดนล่าแล้ว
หลังปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเอามันเอามัน สวยเอาอีกเอาอีก
คอปเตอร์ยิงกู
เอาอีก
sorry
เอา
คอปเตอร์ยิงกูปาระเบิดมาแล้ว
พอดีเลยกำลัง
ไว้
โอ้ยดังหลังยิงหลังยิง
ไปจ้า
เฮ้ย อย่าเติมเลือดก่อน หลอดเฉย
ชุบหนึ่งชุบหนึ่ง
เออ
คนหนึ่งพี่ออปเตอร์พี่ออปเตอร์ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะตาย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 
คอปเตอร์อะไรเขาบวกกันอยู่เหมือนแต่มึงนี่แหละ <laughs> มึงอยู่ไหน
กำลังไป
เออ
เอาไหมเอาไหม
ขวาไหม
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยมันยิงกันแล้ว
สามตัวสามตัวสาม
เหี้ยเยอะไอ้สัตว์เยอะเยอะ
ตัว สามตัวสามตัว
ไอ้เหี้ยเยอะ
สามตัวเอายิงไม่โดน
เฮ้ยเหี้ย ข้าหัว
เฮ้ยเอามัน
ไม่โดนไม่โดน
ไอ้เหี้ยข้าหัวไอ้สัตว์เอ้ยตัง
ไอ้เหี้ย กูตาย
เดียว
คอปเตอร์กลับไปคอปเตอร์กลับไป
วะเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ช่วยคอปเตอร์ด้วย
ได้ได้ได้ไหนวะ ไปไหนแล้วมันหายอ่ะ
หลังรถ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 
เดี๋ยวโอเคโอเคมีลัมโบมามีลัมโบมา
โอ้ย
สัตว์เอ้ย
แลมโบไอ้เหี้ยโคตรกวนอ่ะ
ได้เฮ้ย
ตาย
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
直接补来了，直接补来了，不留后腰。
ลงตัวนึงเหลือตัวนี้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  ตัวเดียวเคาน์เตอร์
ไว้
เอออีกตัวนี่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 
แป๊บแป๊บแป๊บ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
อันหนึ่งไปยัง
在我身边，
หลังต้นไม้หลังต้นไม้เลยหลังต้นไม้เลย
就在我这儿，
หลังต้นไม้หลังต้นไม้เป๊ะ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 
树后，
เอาเร็วเร็ว
โอ้โหไม่ตายเอ้ย
哎，差一点。
ไหนบ้าง
ไม่ใช่ที่ โอ้โห
เลิกเล่นเกม PUBG มานานอยู่
โอเค เอ้ามึงใครเนี่ย
ไป แจกัน ปาระเบิด ระเบิดไว้ ปืนมาด้วย
เอ้า มึงใครเนี่ย
เฮ้ย ไอ้วิ่งหาพี่คอปเตอร์วิ่งหาพี่คอปเตอร์อยู่ เออวิ่งหาผมเออเออ
เฮ้ยวิ่งมาแล้ว มาดิ
ไม่สมองครับ
โอ้โหเฮียเอ้ย
โอ้ย ขอให้รอดนะทุกค้
จนได
น
เลย ก็หันหลัง
ไอ้เหี้ย หนีเสือไปจระเข้
โอ้
หน่อยได้หน่อยเอ้ยอุ้ยเอาใครติดดาวเอาตัด
ไม่ถูกนะ
ไม่รู้ศพใครไม่รู้กูไว้ละ
ถอยละ
ไปไปได้นะ
ยิงล่วงไว้
ไอ้สวยจ้า ไอ้สวยจ้า
เฮ้ยมีสองตัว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 อยู่นี่
อยู่บนอยู่บน
ดูได้ดูได้ดูได้
เนี่ยอยู่บนอยู่บน เนี่ยบนเนี่ย ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงไล่มันหน่อยไล่มันลงมา
ทำอะไรหนู
สวยสวยพี่ยิงยิงยิงให้ตายก็ได้ไม่ให้มันลงมา
เออใช่ใช่ใช่ก็ยังไงเพื่อนก็เก็บได้
เออ สวยพี่
ไว้ แล้วก็ มึงก็ยังมีอารมณ์ไปต่อยเขาอีกเนาะ ไม่ต้องได้คิว
เย้ เย้ จะ
ขอบ
สวัสดี ผมจะปาดสองเท่าไหร่
มึงกระโดดลงมาคือมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันต้องย่อก่อนถูกป่ะมันถึงจะยิงได้ ไอ้เหี้ยนี้กระโดดลงมาแล้วยิงใส่กูเลยแบบกูงงอ่ะ
บอกแล้วเกมกาก
ไอ้เหี้ยเออ เบื่อว่ะแม่ง กูเบื่อแล้วนะ
พี่เอา
เดี๋ยว
ลบเกม
ยิงใครดิ
กูจะเป็นแบบแบงค์บ้างกูยิงไม่ได้กูอืม
ทิ้งแต่คลิปที่เล่น sniper สวยจ้า
เหลือไอ้กางเกงขายาวชุดชมพูอ่ะ
ด้านบน
โอ้ไม่ตาย
เอาดีเอาดี
มีลูกซองเป่าไม่ตาย
เอามาเลย มัน
หลายรอบแล้วนะลูกซองนะเดี๋ยว
ผม
อ่า
มาพี่คอปเตอร์พี่คอปเตอร์มองตรงผมมองตรงผม เห็นไหม เออมานอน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  นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ นอนอยู่นะนอนอยู่นอนอยู่ยังไม่ทำอะไรนะนอนอยู่นอนอยู่ มาคานลงคานลงจะคานลงเฮ้ยยืนยืนยืนมันวิ่งวิ่งไปอยู่นี่ยังอยู่นะยังอยู่นะยังอยู่ตรงบันไดนะ
ไม่ถึงว่ะ
เดี๋ยวข้างบนไปดัง
ปิ๊ก โอ้ตาย
มันขึ้นข้างบนที่ผาย
เอา
เฮ้ยมันมีเพื่อนมันนะเออพี่คอปเตอร์นี่มา เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนข้างบน เฮ้ยโดด เฮ้ยกินรถ
ทีนี้
เล็กดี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  นี่เออสวย
สัตว์
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเอารถอยู่
เก็บ blue chip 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 เก็บ blue chip
โอเค
ขอแค่แบบ
อุ้ยเออไอ้เหี้ย
ไม่มีคูณหกคูณอะไรให้บ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว
เร็ว
เหรอวะเนี่ย
ชนรถไถ
เดี๋ยว
ได้ยินแต่เงี้ยทุกลวงเลย
ชนรถไถ
ชุบจ้า
ชนรถอีแท็กคว่ำ
ยับจัด
หัวทิ่มเลยมียาพี่
ไปชุบจ้า
นี่
นี่ชนไอ้นี่เนี่ย
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างก่อนจะได้ลงมาเก็บเอาเลย
แจมเลยแล้วกัน
เอาเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้เห็นตรงนี้เห็น อ๋อเก็บเสียง
เอสจัดให้ โดนจ้าโดน
เฮ้ยมันนอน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 
นอน
โอ้โหชุบเร็วจังวะ นอนอยู่ ตัวนอนเออตัวนอนเออ
นอนปั๊มยาอยู่
ดง
ไป
จังไม่รู้จะเอาตัวไหน
หัวโผล่มากๆอ่ะตอนนี้
มันก็วิ่งกันเยอะเกิน นอนนอนนอนเออสวยสวย
ขึ้น สวยเท่
นอนอีกตัวหนึ่งนอนอีกตัวหนึ่งนอนอีกตัวหนึ่งอ๋อ
โอเค
เล็งเล็งไว้ตังเล็งไว้ตังเล็งไว้มันจุบ
เยเค
เข้าบุกดีกว่า
อืม
ไปดีฟ้า
VS กำลังมันเลย
ดอยได้สองตัวนะ
เอา
อยากได้ Desert Eagle สวยๆสักกระบอก
วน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 ขวา เออมีอีกตัวนะ อือหือ
在楼下。
โอ้โหยังไม่โดนยังไม่โดน ทำไมครับ เอามันเอามันยิงไม่โดนยิงไม่โดน กูจะบ้า คอปเตอร์ยิงไม่โดนเลย ระวังขวา อยู่ข้างนอกขวา เอ้ย ไม่โดนซ้ำได้ซ้ำ เฮ้ยเติมเลือด ศพเขามียา เฮ้ย สวยมีตรงนี้บักกี้อีกตัวหนึง เดี๋ยวกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เจอเจอเจอ มันอยู่นอกวงอยู่นอกวง ดักเลยดักเลย วงห้านะเว้ยมึงแน่ใจเหรอว่ามึงไม่มา แน่ใจเหรอมึงไม่มา เอาจริงเหรอคอปเตอร์ ยังมีนะตัวบักกี้เมื่อกี้ สวย สวย โอ้เสียงอะไรวะ
在上面。在我头上上面。
โอ้โห อยู่ไหนอะ เจอไม่โดนอื้อหือ น็อกตัวหนึ่ง go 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 let's go
Go go go let's go.
ว่ามันชุบได้แล้วว่ะ ไว้น็อกสอง แต่น่าจะชุบทันว่ะ อะไรล้มสองอ่ะตอนเนี้ย